ป้ายแดงที่ว่าแน่ยังต้องแพ้คันนี้กับเจ้าอัลติสไมล์แค่ หกหมื่น แถมประหยัดไปถึง สี่แสน บาทกันเลยทีเดียว สวัสดีค่ะ พบเจอกับน้องตองรีวิวอีกแล้วนะคะ และวันนี้นะคะก็มากับเจ้า Toyota Corolla Altis ปี สองพันสิบแปด ไมล์แค่ หกหมื่น ผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญาเลยนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาเก๋งซีดานผ่อนสบายสบายแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราพามาชมในส่วนของ detail ตัวรถภายนอกและภายในกันเลยค่ะ ในส่วนของ detail ตัวรถคันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับดวงไฟ multi-reflector นะคะ รูปทรงโฉบเฉี่ยวสวยงามดีไซน์ทรงสปอร์ตนะคะ คันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านหน้ากระจังหน้าเป็นโครเมียมตัว V นะคะ ตัดด้วยสีบรอนซ์เงินนั่นเอง และดวงด้านล่างนะคะ ก็มาพร้อมกับช่องระบายลมให้ด้วยนะคะ มาในส่วนของด้านถัดมาเลยค่ะ ในส่วนของด้านถัดมาด้านข้างของเรากันต่อเลยนะคะ คันนี้ก็จะมาพร้อมกับยางใหม่ทั้งสี่เส้นแม็กเดิมอลลอยจากโรงงานเลยนะคะ เป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะ คันนี้ก็เป็นยาง สองห้าศูนย์ทับห้าห้า อาร์ หนึ่งหก นะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยดอกยางเน้นๆเลยนะคะ และในส่วนของด้านข้างก็มาพร้อมกับโลโก้ Duo วี วี ที ไอ นะคะ ในส่วนของกระจกนะคะ ก็จะมาพร้อมกับกระจกติดไฟเลี้ยวด้วยนะคะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะ เป็นระบบอัตโนมัติเลยนะคะ จาก detail ภายนอกตัวรถคันนี้นะคะ จะเห็นว่าตัวนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ลูกเล่นคันนี้ก็จะมาพร้อมกับโครเมียมนี่ มีโครเมียมด้านข้างนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้ามจับมาให้ด้วยค่ะ รถคันนี้นะคะ เหมาะกับเดินทางไกลนะคะ สะดวกสบายแล้วก็ช่วงล่างแน่นขับนิ่มมากๆเลยนะคะมาในส่วนของด้านหลังตัวรถกันต่อเลยนะคะ คันนี้นะคะ ดวงไฟนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดเลยนะคะ สภาพนี้คือให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ และมาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์ด้านล่าง สอง จุดด้วยนะคะ ด้านหลังอย่างที่บอกไปนะคะ คันนี้ก็เป็นเครื่อง พันหก นะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปตัว G นะคะ ในรุ่นของเครื่อง พันหก นะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Corolla Toyota Altis ด้านหลังให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเปิดในส่วนของห้องเก็บสัมภาระให้ดูกันนิดนึงนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะ ก็คือถือว่ากว้างขวางกันเลยทีเดียวนะคะ บรรจุของได้เยอะมากๆนะคะ และคันนี้นะคะน้องตองก็มียางสเปรย์และเครื่องมือช่วยเหลือฉุกเฉินมาให้แล้วนะคะ ครบคันกันเลยทีเดียวนะคะนี่ในส่วนของฝากระโปรงนะคะน็อตนะคะ ไม่มีรอยขันแต่อย่างใดเลยค่ะพี่ๆมาพร้อมกับแผ่นกันความร้อนด้านหลังให้ด้วยนะคะ ก็ยังคงสภาพ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวพามาดูในส่วนของด้านในกันต่อเลยนะคะ อ่ะน้องตองค่ะลองเข้ามานั่งในส่วนของด้านหลังผู้โดยสารให้พี่ๆชมกันเลยนะคะน้องตองนะคะสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามนะคะนี่ความสูงยังเหลือประมาณสิบห้าเซนเลยนะคะและหัวเข่าน้องตองนะคะก็ยังกว้างไม่ชนกับด้านข้างของคนขับนะคะคันนี้ก็มีกระเป๋าทิ้งโซ่ของด้านข้างคนขับมาให้นะคะแล้วก็คันนี้ก็มาพร้อมกับเข็มขัด belt ทุกที่นั่งคันนี้สามารถติดตั้งคาร์ซีทเด็กได้ด้วยนะคะและก็มีปุ่มล็อกเด็กให้ด้วยก่อนจะไปในส่วนของด้านหน้าเดี๋ยวไปดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้าคนขับกันต่อเลยค่ะ ก่อนจะเข้าในส่วนของตัวรถด้านหน้านะคะคันนี้มาพร้อมกับพวงกุญแจรีโมทหนึ่งดอกนะคะนี่คันนี้เป็นระบบ smart keyless นะคะเปิดปิดรถอัตโนมัติเลยนะคะเป็นอย่างไรที่ต้องทำให้พี่ๆดูกันเลยนะคะคันนี้นะคะเพียงแค่กดปุ่มตรงนี้นะคะก็สามารถล็อกรถอัตโนมัติกระจกก็พับเก็บได้เลยนะคะและเวลาเปิดนะคะเหมือนต้องถือของอยู่ใส่พวงกุญแจไว้ในกระเป๋านะคะแล้วก็สอดนิ้วเข้ามาประตูก็จะเปิดอัตโนมัติเลยนะคะนี่เดี๋ยวมาดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้ากันต่อเลยค่ะอ่าเว็บเข้ามาในส่วนของด้านหน้าตัวรถกันแล้วนะคะในส่วนของคันนี้นะคะก็มาพร้อมกับ แอร์แบ็กเจ็ดจุดด้วยกันเลยนะคะระบบถุงลมให้ความปลอดภัยนะเองในส่วนของคอนโซลด้านหน้าคันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสีเบจตัดด้วยสีดำนะคะแอร์นะคะให้ความเย็นฉ่ำมากๆเลยนะคะและคันนี้ก็เป็นวิทยุนะคะสามารถเสียบสาย ยู เอส บี และแฟลชไดรฟ์ได้เลยนะคะก็มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะคะและตอนนี้ก็สามารถเสียบไฟได้ด้วยนะคะสิบสองโวลต์หรือหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์นั่นเองค่ะนี่มาพร้อมกับช่องวางแก้วให้สองที่นะคะด้านข้างคนขับและด้านข้างผู้นั่งข้างนั่นเองนี่และตอนนี้ก็มาในส่วนของห้องเก็บของได้ด้วยนะคะตรงนี้อ่ะมาในส่วนของพวงมาลัยด้านหน้ากันต่อเลยนะคะคันนี้ก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะเป็นด้านซ้ายนะคะมีปุ่มเปิดเสียงลดเสียงนะคะให้ดูเลยนะคะคันนี้ไมล์แค่ หกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหนึ่ง เท่านั้นนะคะของตองไมล์แท้ไมล์น้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะนี่ก็คันนี้นะคะก็มาพร้อมกับปุ่มพุชสตาร์ทนั่นเองนะคะซึ่งจะแตกต่างกับปี สิบหก โดยสิ้นเชิงเลยนะคะคันนี้นะคะได้ระบบปุ่มพุชสตาร์ทไปและช่อง แอร์ ค่ะคันนี้ก็ปรับเปลี่ยนมาในรูปแบบโฉมใหม่แล้วนะคะสามารถหมุนปรับระดับได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะคะเป็น แอร์ แบบกลมนะคะอ่าเดี๋ยวไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลย อ่าวับมาในส่วนของด้านหน้ากันแล้วนะคะเดี๋ยวไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะมาในส่วนของฝากระโปรงรถกันก่อนเลยนะคะคันนี้นะคะเม็ดอาร์คยังเรียงสวยกลมทุกจุดเลยนะคะและที่สำคัญมีแผ่นมอกมาให้นะคะและแผ่นกันความร้อนสภาพนี้น้องตองให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะคันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะคะสี่สูบสิบหกวาล์วซึ่งประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ คันนี้ก็มาพร้อมกับคานเดิมจากโรงงานเลยนะคะ สังเกตจากเลขสามนะคะ เลขสามแปลว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะคันนี้ก็ไม่ได้ปรุงแต่งแต่อย่างใดเลยนะคะ สภาพนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ที่สำคัญคันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆค่ะพี่ๆหนึ่งลิตรนะคะ วิ่งได้ สิบเจ็ด กิโลเมตรกันเลยทีเดียวนะคะ รับประกันว่ารถของตองไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ตรวจเจอรับซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และรับประกันเครื่องเกียร์ให้ลูกค้า สอง ปี หรือว่า หนึ่งหมื่น กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนเลยนะคะ และมีขับฟรีให้ เก้าสิบ วันด้วยค่ะ ท่านใดที่สนใจเจ้า Toyota Corolla Altis ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ น้องตองขายเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะ สามารถโทรมาปรึกษาสอบถามเอกสารได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า ห้า หรือว่าโทรหาน้องตองโดยตรงเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะคิดถึงรถยนต์มือสอง ไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ คิดถึงเก๋งซีดานมือสอง ไว้ใจให้น้องตองดูแลสิคะ